โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผมซีโนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรีวิวเวนท์ใหม่สำหรับ D4DJ นะครับเนาะก็อยู่ในเวอร์ชัน 5.20 นะครับ แล้วก็ 30 Anniversary นะครับ ก็คืออะไรก็ไม่รู้นะ ก็เป็น collab นะครับ ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมอัดคลิปไปแล้วนะครับ แต่ ไมค์มัน ลืมเปิดไมค์หรืออะไรนี่แหละนะครับเลยทำให้ ผมอัดคลิปและอธิบายทุกอย่างไปแล้วนะครับ แล้วก็ สุ่มกาชาไป3,000เพชรด้วยนะครับ ก็เลย fail เลย ก็เลยตามนี้แต่ผมก็รีวิวใหม่ละกันนะครับ นี่คือหนึ่งเหตุผลนะครับ ที่ผมไม่ได้รีวิวเว้นก่อนหน้านี้นะครับเนาะโอเค ก็กระดาษ login ก็ตามนี้นะครับ โอเคนะ ผมรับของไปแล้วนะครับเนาะก็เช็คของได้นะครับ นี่เนาะตามเนี้ย เช็คของได้จะมีของให้เช็คอันนี้เป็น birthday ซาโอรินะครับ ผมจะไปแบบค่อนข้างจะเร็วๆหน่อยนะครับ อันนี้คือ collab ผมจะอธิบายก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ ไอ้พวกนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่า 300 อันต้องสุ่มประมาณ 30,000 เพชรนะครับ ประมาณ 30,000 เพชรเป็นต้นนะครับ อันนี้คือกาชา collab นะครับ เอามาแลกฟรีแบบเกลือจัดอะไรอย่างนี้ อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือเอาไปแลกของนะครับ เป็นต้น ก็เอาไว้ ต้องบอกยังไงอะ แต้มนะครับ มันใช้สมุดนะครับเนาะในการแลกของนะ ผมไม่รู้ว่าไอ้สมุดที่มันเอาให้แลกเนี่ย จะเอาไปอัพพื้นหรือเปล่านะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ในอันดับนะครับ จะมีป้ายอันนี้เก็บให้ครบ6ใบเอามาแลกตัวซากิฟรี80 เปอร์โอเคนะ ต่อไปไปดูกาชาครับ ผมจะไปไวๆหน่อยเนาะ เพราะว่าผมรีวิวเว้นไปแล้วอะแล้วแบบไมค์มันอันนี้ผมไม่เข้าใจกับมันเหมือนกันนะ ว่าทำไมมันต้องดับแบบ อัดคลิปเสร็จแหละมาเช็คโอ้เหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็อยู่กับโคโคเอะนะครับ ตัวแรกนะ แล้วก็อันนี้เป็นชิโนบุนะครับ แล้วก็จะเป็นฮารุนะ แล้วก็จะเป็นมิโกะนะครับ ตามนี้ใครอยากได้อะไรก็หานะ ผมว่าเก่งนะครับเนาะ อาจจะเก่งกว่า3ปีด้วยซ้ำนะครับ ตัวพวกนี้นะ กาชาไปแล้วนะครับ unit นะครับ เข้าต่อเลยเนาะ อันนี้นะครับก็เขาจะแนะนำมาให้จัดตัวโคเอะนะครับชิโนบุฮารุนะ แล้วก็จะเป็นมิโกะนะครับ ก็ แต้มจะบวกก็ต่อเมื่อเราใส่ตัว collab นะครับที่ ของเวนนี้กาชานี้ด้วยโอเคนะ ส่วนไม่มีอย่างเรานะครับ ใส่อะไรก็ชิโนบุนะครับ ผม Shadow Garden เนาะ แล้วก็จะเป็นโคโคเอะนะครับธรรมดาแล้วก็จะเป็นมิโกะเนาะ collab แล้วก็จะเป็นฮารุนะก็เก่าเหมือนกันนะตัวนี้แต่ก็ใช้ได้ 43,000นะครับ ไม่ได้แย่นะยุคนี้ก็ใครมีตัว 40,000 ขึ้นก็เก่งแล้วเนาะ โอเค ต่อไปเราไปดู special ดีกว่านะครับ อีเวนต์นะครับนี่เนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าสามารถเอาไปอัปเกรดพื้นได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือ อะไรก็ไม่รู้น่าจะเอาไปแลก สายฟ้าแดงป่ะผมไม่ชัวร์นะ ก็เวนนี้มันออกแนวจะห่วยๆหน่อยนะสำหรับผมนะครับ ผมบอกก่อนเลยนะไอ้รูปหัวใจ4ห้องเนี่ย ของพวกเนี้ยเราต้องได้ตา top 100ของห้อง เว้นห้องเนาะเดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะ ดู achievement ก่อนนะครับ ไม่มีเหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มี เดี๋ยวผมพาไปดูพื้นก่อนละกันนะครับเนาะ ก็ผมอุตส่าห์รีวิวไปแบบซะดีเลย ก็ตามเนี้ยเสียนะครับ พื้น ไม่ใช่อันนี้นะครับ พื้นก็ เดี๋ยวผมพอหาแป๊บนะ อันนี้เนาะพื้นนี่ พื้นใหม่นะครับ collab นะอ๋ออย่างที่ผมคิดไว้เป๊ะเลย เอามาอัพพื้นนะ ผมแนะนำนะครับ เอามาอัพพื้นก่อนนะครับ ค่อยไปแลกของเนาะเพราะว่าพื้นสำคัญนะครับ ถ้าเว้นหมดแล้วก็คือถ้าเราอัพไม่ตันมันเสียดายนะครับ เพราะต้องบอกงี้ก่อนก็เสียดาย โอเค ประมาณนี้แหละ ก็พื้นนะครับเนาะ เว้นนะครับ หมด1 ธันวานะครับ เวลาทุ่ม 1ของประเทศไทยนะ ก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เข้ามานะครับ เมื่อกี้เนี่ยเนาะหน้าเนี่ยมันจะเข้ามาแน่ๆผมรีวิวไปแล้ว อุตส่าห์แบบอธิบายแบบอย่างดีดิบดีแบบทุกอย่างทุกประการนะครับอย่างผมจะอธิบายใหม่นะครับ พื้นหาจากไหน มันจะมีกล่องของขวัญที่ผมคลิกอยู่เนี่ย เพื่อนๆน่าจะเห็นในคลิปนะ กดตรงนี้นะครับ จะให้ฮารุนะกับพื้นมา โอเค ผมต้องอธิบายก่อนว่า ไอ้นี่คืออะไรนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเอากลับมาเป็นรอบน่าจะรอบ2หรือรอบ3นี่แหละภายใน D4DJ ก็ มันเอามาตอนช่วง น่าจะครบรอบยังไม่ถึง2 ปีนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกให้ละกันนะครับ ว่ามันคืออะไร ไอ้บล็อกนี่นะครับ เราต้องไปเล่นเนาะไอ้แต้มเมื่อกี้ของใน quest นะครับ มันจำกัดเนาะ55 ครั้งการันตีไอ้นี่1ตัวนะครับเนาะดวงดีก็รอบเดียวออกเลยสบาย ดวงเฮี้ยหน่อยก็ รีจนเหลือ1ประมาณนั้นก็จะได้ไอ้นี่นะครับ ถามว่า มันเลือกนะครับ เราต้องเลือกนะครับ อันนี้ผมเลือกไปแล้วนะ เพราะว่าผมอ่านคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับเนาะผมเลือกเจ้าลำโพงตัวนี้มานะครับ มันเลยไม่เห็นนะมันจะมีลำโพงนะครับ มีแผ่นนะ มีพื้นเอ้ยไม่ใช่พื้นดิป้ายประมาณนี้แล้วก็พวกแร่พวกอะไรต่างๆนะครับเนาะก็ตามนี้นะครับ ผมจะบอกนะครับ step 155นะครับ แล้วเราได้ของตามนี้มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เป็น75เป็น100เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมเคยเล่นนะครับเวนนี้เนาะก็ผมแนะนำให้สุ่ม55 ครั้งไปเลยนะครับเนาะดีสุดโอเค สายฟ้าแดงคืออะไรนะครับ สายฟ้าแดงเราต้องเข้าไปเล่นก่อนเนาะในห้อง multi พวกนี้นะครับเนาะตามเนี้ย ให้ได้10,000นะครับ10,000สายฟ้าสามารถลงได้1รอบนะครับ ก็ผมแนะนำก็เก็บมันไปเรื่อยๆอ่ะถ้าตัวเกมไม่จำกัดนะก็เก็บไปสัก100,000อะไรเงี้ยก็มันถลุงทีเดียวลงทีเดียวนะประมาณนี้นะครับ โอเค ผมไม่รู้ว่าของในนั่นมีอะไรนะในสายฟ้าแดงนะอันนี้เนาะ ฮารุนะปีนะครับ ผมไม่ใช้นะครับ เพราะว่าผมมีตัวที่ดีกว่านะครับเนาะตามนี้ ก็อันนี้ครับ อันดับนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตอนต้นคลิปนะครับ ไอ้ป้ายนี่ไปแลกตัว80ซากิปีเนาะของเว้นที่แล้วนะครับเนาะ ก็ตามเนี้ยสูงสุดคือ top 5,000นะครับ ผมไม่รู้จะหลังไหวหรือเปล่านะครับ เพราะว่า collab นะครับเนาะมันให้ของก็ค่อนข้างได้นะเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับ ว่าจะลงหรือเปล่า ลงแบบอันดับ 5,000อะไรเงี้ย ก็อันดับนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือลงห้องนะครับเนาะ ใครอยากลงแบบว่าอยากเป็นเจ้าของตาอะไรก็ลงห้องนั้นซ้ำๆไป ไอ้นี่คืออะไรนะครับ เพื่อมือใหม่ไม่รู้เนาะไอ้นี่คือเศษแร่นะครับ เก็บให้ครบ 50 อันจะกลายเป็นแร่อันนี้ใช้แทนได้นะครับเนาะแทนแร่ใหญ่นั่นเองโอเค แล้วก็เวนนี้นะครับเหมาะสำหรับการฟาร์มบัตร skill ไม่ใช่ skill อีกแล้ว เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปอ๋อที่อัดเสีย ก็มันคือบัตร EXP G นะครับเวนนี้ฟาร์มดีมากนะครับต้องบอกก่อนไอ้แร่นี้ด้วยนะฟาร์มดีมากจริงๆ แล้วก็บัตร EXP ของ B นะครับของ B เนาะอันนี้ โอเค ผมเข้าใจละ อันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้คือลงสายฟ้าเนาะสายฟ้าแดงนะครับเนาะก็มีอันดับแล้วก็ให้ของตามนี้นะครับ เหมือนกับเว้น collab กับเดทอะไรอะไรพวกนี้นะครับเนาะตาก็อันนี้ ผมเคยเก็บจนครบขั้น9นะครับถ้าจำไม่ผิดนะของเดทอะไรนะครับเวนนี้ไม่รู้จะเอาดีเปล่านี่คิดอยู่เนาะโอเค ผมน่าจะรีวิวเวนไม่ตกหล่นแล้ว เพราะว่าผมรีบนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปเสียเนาะก็ยังไงนะครับ โอเค อย่าลืมฝากดูคลิป auto gameplay ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสำหรับวันนี้ผมคงต้องจากทุกคนไปแล้วนะครับ โอเค ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ผมด้วยล่ะกันได้เป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูได้ช่องนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมต้องไปแล้วเนาะเดี๋ยวผมตอนเย็นๆก็มานั่งปั่นเว้นดีกว่านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม